เกมที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ นครราชสีมาพบกับ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด นะครับ โคราชของโค้ช โจนะครับ ธีรศักดิ์โพอ้นไม่แพ้ในลีกมา สี่ เกมติดต่อกันนะครับ เป็นการชนะ สอง เสมอ สอง ที่สำคัญคือชนะ สอง นัดของพวกเขาในฤดูกาลนี้เกิดขึ้นในบ้านนะครับ ปีนี้เล่นในบ้าน สอง เกมเนี่ยยอดเยี่ยมมากก็คือชนะรวด สอง นัด จากการเอาชนะโปลิศเทโร แล้วก็สุพรรณบุรีได้ ก็ตอนนี้สิ่งที่มันเป็นปัญหาของโคราชที่เกิดขึ้นใน ช่วงที่ผ่านมานั่นก็คือการที่ กองหน้า ไม่ทำประตูนะ ตัวใหม่อย่างความเม่คาริคารีเนี่ย ยังต้องใช้เวลาปรับตัวแต่ สอง เกมล่าสุดเขายิงประตูได้แล้วนะครับ นี่คือสัญญาณที่ดีมากๆว่าเกมระบบที่โค้ชโจวางเอาไว้เนี่ยเป็นสิ่งที่ บทสรุปสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่จังหวะจบเท่านั้นเอง เหมือนปีที่แล้วที่ทำไม โคราชถึงเก็บแต้มรัวๆขึ้นไปทำลายสถิติต่างๆ แล้วก็รอดปลอดภัยได้ เพราะว่าเกมรุกมีเดนิสมูริโลมีกีดี้คันยุคที่สามารถที่จะขึ้นไปและจบสกอร์ได้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างในระบบมันก็จะเสถียรหมดเลยนะครับ แม้ว่าจะใช้ตัวผู้เล่นในเกมรับเป็นคนไทยทั้งหมด หรือแม้กระทั่งมิดฟิลด์เองไม่มี ตัวที่เป็นซูเปอร์สตาร์ก็ตาม มันก็ส่งผลนะครับในถึงเรื่องของระบบทั้งหมด ตอนนี้มันเริ่มที่จะกลับมาเสถียรแล้วในเมื่อ ทางด้านของคาริคารีเนี่ยเริ่มที่จะตอบโจทย์ตรงนั้นซาฮาเนกปรับตัวได้เรียบร้อยแล้วนะครับในการเป็น playmaker เพราะฉะนั้นภาพของคานยุคภาพของเดนิสเริ่มที่จะมองเห็นในตัวของซาฮาเนกและก็คาริคารีมากขึ้นนะครับแต่เพียงแค่ว่ามันก็ยังอาจจะต้องเจอบทพิสูจน์บททดสอบอีกพอสมควรเหมือนกันนะครับอีกคนหนึ่งที่น่าจะรอดูว่าถ้าปรับตัวได้เมื่อไหร่เนี่ยน่าจะน่าสนใจเหมือนกันคืออัปเปียคูบี้นะครับตัวริมเส้นที่ถือสัญชาติออสเตรเลียถ้าสามารถเล่นได้แล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นอามาดูอัตตาล่าเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะทำให้เกมรุกของทางโคราชมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็ทำให้เห็นแล้วล่ะว่าเรื่องของหัวจิตหัวใจของโคราชมีพร้อมอยู่แล้วนะครับในการสู้กันกับ ทุกทีม เกมนี้อาจจะต้องไปเช็คในส่วนของอามาดูอัตตาล่าหน่อยนะครับนัดที่แล้วนี่โดนเปลี่ยนตัวออกเรื่องของสภาพร่างกายจะเป็นอย่างไรนะฮะ ส่วนผู้มาเยือนครับ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานก็ลงเล่นในบ้านมาสองเกมและสามารถที่จะเก็บชัยชนะได้รวดเลยนะครับชนะมาสองเกมติด หลังจากที่ไปสะดุดมาสองนัดนะครับ แบงคอกเนี่ยไปเสมอท่าเรือแล้วก็ไปแพ้ทางด้านของ สมุทรปราการนะครับในช่วง สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เล่นกับราชบุรีได้เพียงแค่ประมาณสัก สามสิบเก้าถึงสี่สิบ นาทีก็มีเรื่องของฝนกระหน่ำลงมาที่ราชบุรีนะฮะที่มิตรผลสเตเดียมเตะต่อไม่ได้เขาก็เลยเลื่อนเกมออกไปเพราะฉะนั้นในสองเกมล่าสุดชนะรวดมาสองนัดนะครับชนะบุรีรัมย์ชนะประจวบสิ่งที่เราเห็นก็คือ เรื่องของความมั่นใจต่างๆมันกลับมานะครับ สิ่งเดียวเลยตอนนี้ที่ ทรู แบงค็อก ขาดอยู่คือตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านะครับแอนโทนีคาร์เตอร์ยังไม่ตอบโจทย์สักทีเกมนัดล่าสุดกลับมาเป็นตัวจริงในเกมกับประจวบแต่ก็ยังไม่สามารถทำประตูได้ดีที่ว่าโครงสร้างอื่นๆเนี่ยมันเริ่มที่จะลงตัวลงล็อกนะนะฮะไม่ว่าจะเป็นเฮเบตี้ที่เราเห็นอยู่แล้วว่าแข็งแกร่งขนาดไหนและก็มีทีเด็ดขนาดไหนแต่ว่าส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือตัวนักเตะไทยนะครับนักเตะที่โดดเด่นขึ้นมาคือปกเกล้าอนันต์สามารถทำประตูได้อย่างต่อเนื่องนัดที่แล้วก็ยิงประตูได้อีกคนหนึ่งที่ปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็วคือธิติพันธ์พ่วงจันทร์ซึ่งกำลังลงล็อกกับระบบใหม่ของทางด้านของโค้ชแบนพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตรงนี้ก็คือ สิ่งที่เริ่มที่จะเห็นภาพชัดเจนแล้วนะครับ เกมนัดล่าสุดในวันเดอร์ลุยส์ไม่มีชื่อนะครับมีอาการบาดเจ็บซึ่งเกมนี้เดี๋ยวต้องลุ้นว่าจะกลับมาหรือเปล่าถ้ากลับมาก็น่าจะประจำประจำการในแดนบนเหมือนเดิมนะครับนัดที่แล้วเนี่ยเป็นอานนท์อมรเลิศศักดิ์ที่ลงมาส่วนเกมรับนัดล่าสุดเนี่ยโค้ชแบนก็กลับมาเล่นหลังสี่เหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ออกสตาร์ทด้วย สามเซนเตอร์มาสองเกมแล้วก็ นัดที่พบกับบุรีรัมย์นี่มันประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูว่าวันนี้ว่าจะเป็นอย่างไรคู่นี้สิ่งที่น่าสนใจคือในช่วงหลังนะครับในยุคของมาโน่ต่อเนื่องมาในการปรับเปลี่ยนของมาโน่เนี่ยนัดล่าสุดที่มาเยือนคือ กุนซืออย่าง ดานิเอลอินซูบิเล่นะครับที่มาเป็นกุนซือขัดตัดทัพเนี่ย ทรูแบงค็อกมักจะมาทำแต้มหลุดที่บ้านโคราชอยู่เสมอนะครับเพราะว่าพวกเขามาเสมอที่นี่ติดต่อกันมาหลายปีแล้วนะครับ เกมที่ บี ยู มาชนะ โคราชถึงบ้านได้เนี่ยเกิดขึ้นในปี สองพันสิบห้า แล้วก็เกิดขึ้นในปี สองพันสิบห้า นะครับ หนึ่งเกมหลังจากนั้นเนี่ย สองพันสิบหก เสมอ นะครับ สองพันสิบเจ็ด เสมอ สองพันสิบแปด เสมอ สองพันสิบเก้า เสมอ สองพันยี่สิบ เสมอครับ เสมอติดต่อกันมา ห้า ปีติดนะครับไม่น่าเชื่อว่าสถิตินี้เกิดขึ้นที่บ้านของโคราชที่สำคัญคือโคราชเจอกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดมา ในบ้านเนี่ยไม่เคยชนะทรูแบงค็อกเลยนะแต่ที่สำคัญคือพวกเขาขัดแข้งขัดขาได้ตลอดครับและทรูแบงค็อกมักจะเสียแต้มให้กับโคราชที่บ้านอยู่เสมอเพราะฉะนั้นนี่คือจุดหนึ่งที่น่าสนใจในเรื่องของสถิตินะครับ แต่เกมนี้ผมมองว่ามันจะเป็นการแข่งขันที่สนุกนะครับคือโคราชเริ่มที่จะหาทีมที่ลงตัวได้แล้วแล้วก็มีระบบวิธีการที่ชัดเจน เล่นบอลด้วยหัวจิตหัวใจส่งต่อจากโค้ชไปถึงนักฟุตบอลที่เราได้เห็นเรื่องของ passion เรื่องของ การทำงานของโค้ชโจนะครับ ในมุมทางกลับกันสำหรับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเองโค้ชแบนก็เริ่มที่จะก่อร่างสร้างทีมที่เขาเองต้องการได้แล้วนะครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งแต่ว่าจุดหนึ่งคือเรื่องของการจบสกอร์เพราะฉะนั้นการที่พวกเขาไม่มีทีเด็ดในจังหวะจบสกอร์จากกองหน้าตัวเป้าเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกมนี้จะเป็นเกมที่ยากลำบากสำหรับทรูแบงค็อกอีกหนึ่งเกมนะครับโดยเฉพาะเจอกับโคราชที่กำลังเหนียวแน่นในบ้านแต่ผมมองว่า เปอร์เซ็นต์เสมอเนี่ยสูงที่สุดแล้วนะครับสำหรับคู่นี้มันอาจจะมีโอกาสที่จะเสมอติดต่อกันเป็นปีที่หกในการเจอกันที่บ้านของโคราชแต่ว่าถ้ามองในมุมผมตรงนี้ผมยังมองว่าทรูแบงค็อกเองมีความเสถียรพอที่จะมาชนะโคราชได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมองง่ายๆครับว่า ทีมเยือนมีแต้มกลับบ้านแน่นอนนะครับหนึ่งแต้มเป็นอย่างน้อยและมีโอกาสลุ้นสามคะแนนนะครับ